สวัสดีครับ เรามาอัปเดตนะฮะรถตกคลอง คันคูเมื่อคืนนะเข้าทางผิด ตอนนี้หัวกับหางก็ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตู้นะ ลอยจมน้ำอยู่ ยกยังไม่ได้ครับ ทางเหล็กนะฮะ และสุดนะครับ ทำให้ยกไม่ได้นะฮะวันนี้ก็จะมาเก็บกู้ต่อนะครับเมื่อคืนไม่เสร็จ ไปดูหางครับ เสียหายมากน้อย
จะ8 โมงแล้วเดี๋ยว รถตุ๊ก
นี่เป็นหัวที่ผมขับมานะคันเมื่อคืนนี้เขาเอาไปแล้ว ออกมาพัง ครับ ดูกันต่อครับ วันนี้ เก็บกู้กันต่อครับผม นี่ก็รอเครนนะ เครนก็ออกไม่ได้ ถนนมันสุดนะ เป็นถนนคันนาครับ ครับติดตามกันต่อไปครับ เก็บกู้กันต่อวันนี้